สอง แอสซิสต์ โรนัลโดแอสซิสต์เบิร์นพาอัลนาเซอร์เฮ สองหนึ่ง เกมที่เมอร์ซูนภาคเล่นมาได้ สิบเจ็ด นาทีอัลนาเซอร์ก็ออกนำ หนึ่งศูนย์ จากจังหวะที่คริสเตียโน โรนัลโดจ่ายไปให้อับดุลรามานการีปั่นบอลเสียบมุมบนเข้าประตูไป นาทีที่ สามสิบสอง โรนัลโดเกือบใส่สกอร์ให้ตัวเองแต่เขาก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ดีสักเท่าไหร่และก็ยิงบอลหลุดกรอบออกไป ในครึ่งหลังนาทีที่ สี่สิบเจ็ด อันตาวอนมาตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากลูกที่โมฮัมเหม็ด อันกามดี้เปิดบอลไปให้อันบาโรเบตรานยิงระยะเผาคนตุงตาข่าย แต่แล้วนาทีที่ แปดสิบสอง อัลนาสเซอร์ก็มาออกนำอีกครั้งเป็น สองหนึ่ง จากจังหวะแอสซิสต์ ที่ไม่ได้ตั้งใจของโรนัลโดเมื่อบอลกระดอนจากเขาไปถึงอับดุลรามาดูยิงด้วยซ้ายเสียบตาข่ายเข้าไปแม้จะมีการเช็ค วี เอ อาร์ อยู่พักใหญ่แต่สุดท้ายก็ตัดสินให้ลูกนี้ได้ประตู ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เก้า นาทีแม้อันตาวอนจะพยายามบุกทวงประตูคืนแต่ก็ทำไม่สำเร็จจบเกมอัลนาสเซอร์เอาชนะ สองหนึ่ง กลับไปรั้งจ่าฝูงโปรลีกซาอุดีอาระเบียด้วยการมี สี่สิบ แต้มเท่ากับอันอิติฮัดแต่ลูกได้เสียของอัลนาสเซอร์เหนือกว่า ข่าวต่อมา อาบูบากาเผยโรนัลโดอยากให้อยู่อัลนาสเซอร์ต่อ แวงซองอาบูบากาอดีตกองหน้าของอัลนาสเซอร์เปิดเผยว่าคริสเตียโนโรนัลโดพยายามเชิญชวนให้เขาไม่ย้ายออกจากทีมไปแต่สุดท้ายก็ทำไม่สำเร็จ การย้ายมาอยู่กับอัลนาสเซอร์ของโรนัลโดทำให้อาบูบากาถูกยกเลิกสัญญาที่เหลืออยู่ หก เดือนเพื่อเปิดทางให้โรนัลโดลงทะเบียนได้ตามกฎของศึกซาอุดีโปรลีกที่สามารถใส่ชื่อนักเตะต่างชาติได้ทั้งหมด แปด รายด้วยเหตุนี้ทำให้ดาวยิงชาวแคเมรูนตัดสินใจย้ายไปอยู่กับเบซิกตัสซึ่งถือเป็นการไปเล่นให้ทีมดังของตุรกีเป็นครั้งที่ สาม แล้วด้วยหลังจากก่อนหน้านี้อยู่มาแล้ว สอง รอบในช่วงปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด และ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เขาถามผมว่าครอบครัวของผมอยู่ที่ไหน ผมบอกเขาว่าอยู่ในฝรั่งเศสผมจึงอยากย้ายไปตุรกีมากกว่าเพราะจะได้อยู่ใกล้กันกว่าและเขาบอกผมว่า คงจะเป็นเรื่องดีกว่าถ้าผมได้อยู่ใกล้ครอบครัวเป็นเรื่องซับซ้อนที่เข้าใจได้ ผมตัดสินใจแน่วแน่แล้ว ผมอยากจะไป ผมมีหลายข้อเสนอรวมถึงข้อเสนอจากเบซิกตัสแม้เขาโรนัลโดต้องการให้ผมอยู่จนจบฤดูกาลแต่ผมบอกไปว่าสโมสรต้องการให้ผมย้ายแล้วมันค่อนข้างซับซ้อน แต่ในที่สุดเขาก็ต้องปล่อยผมไป ผมรู้สึกโกรธเล็กน้อยเพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเข้าใจเมื่อคริสเตียโนมาถึงแล้วรูดีกาเซียโค้ชของอานาเซอร์โทรหาผมที่ห้องทำงานของเขาและบอกผมว่าต้องมีนักเตะต่างชาติต้องออกไปคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นผมหรือยาโลลิตินมาชาริปอฟนักเตะอุซเบกิสถาน หรือว่าปิตี้ นักเตะสเปนและสุดท้ายก็เป็นผม